สวัสดีครับท่านผู้ชม เรามาสรุปตารางคะแนนวอลเลย์บอลหญิงโอลิมปิกรอบคัดเลือกทุกกลุ่ม ซึ่งมีทั้งหมด 3 กลุ่ม กลุ่มละ 8 ทีม ซึ่งแต่ละทีมแข่งไปแล้วทีมละ 4 นัด กลุ่ม A ที่ 1 เซอร์เบียชนะรวดมี 12 คะแนน ที่ 2 จีนชนะ 3 แพ้ 1 มี 10 คะแนน ที่ 3 เนเธอร์แลนด์ชนะ 3 แพ้ 1 มี 10 คะแนน ที่ 4 โดมินิกันชนะ 3 แพ้ 1 มี 9 คะแนน ที่ 5 แคนาดาชนะ 2 แพ้ 2 มี 5 คะแนน ที่ 6 เช็กชนะ 1 แพ้ 3 มี 2 คะแนน ที่ 7 และที่ 8 ยูเครนและเม็กซิโก แพ้รวดมี 0 คะแนน กลุ่ม B ที่ 1 ญี่ปุ่นชนะรวดมี 12 คะแนน ที่ 2 ตุรกีชนะรวดมี 12 คะแนน ที่ 3 บราซิลชนะรวดมี 11 คะแนน ที่ 4 เบลเยียมชนะ 2 แพ้ 2 มี 6 คะแนน ที่ 5 แคนาดาชนะ 1 แพ้ 3 มี 3 คะแนน ที่ 6 เปอร์โตริโกชนะ 1 แพ้ 3 มี 3 คะแนน ที่ 7 บัลแกเรียแพ้รวดมี 1 คะแนน และที่ 8 เปรูแพ้รวดยังไม่มีคะแนน และกลุ่ม C ซึ่งเป็นกลุ่มของไทย ที่ 1 อิตาลีชนะรวดมี 12 คะแนน ที่ 2 สหรัฐอเมริกาชนะรวดมี 12 คะแนน ที่ 3 เยอรมันชนะรวดมี 10 คะแนน ที่ 4 โปแลนด์ชนะ 3 แพ้ 1 มี 10 คะแนน ที่ 5 ไทยชนะ 1 แพ้ 3 มี 2 คะแนน ที่ 6 ที่ 7 เกาหลีใต้กับสโลวาเนียมีทีมละ 1 คะแนน ส่วนที่ 8 โคลอมเบียยังไม่มีคะแนน ซึ่งโปรแกรมที่เหลือของนักตบสาวไทยเจอคู่แข่งไม่แข็งมากนัก วันที่ 22 พบกับทางสโลวาเนีย วันที่ 23 พบเกาหลีใต้ และวันที่ 24 พบกับทางโคลอมเบีย ซึ่งทั้ง 3 นัดจะแข่งขันกันเวลา 19:30 น.สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ